เก็บเลยครับผม อุ้ย ชึบ แม่มึงพี่น้องครับ พูดนะครับ โอ้ฝ่ามือเลยพี่น้อง พูดนะครับ โอ้โหแจ๋วพี่น้อง โอ้ใส่เบียดมาหัวจะถึกปลานิ้นเสียแหลกในชีวิตครับผม นี่ครับโอ้หนัก ไปละ โอ้ปลาคอพี่น้องปลาคอ โอ้โหโอ้โห ของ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  อืม นี่ใส่งามเลยพี่น้อง แก้ว โอ้ตัวอ้วนแต่พี่น้อง นี่พี่น้อง เต็มมือเลยครับโอ้ยแก้ว โอ้ของใหม่ของใหม่พี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีท่านผู้ชม ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ กลับมาพอกันคือเก่าครับพี่น้องบรรจง Family ครับวิถีในภาคอีสานบ้านเฮาครับผมวันนี้พาพี่น้องมาหาไส้เบ็ดคือเก่าครับไส้เบ็ดหาอยู่หากินคือเก่าแหละพี่น้อง เหลืองานมาสี่โมงกว่าๆนี่แหละครับไปก้นใส่เดือนมาหันได้จัก ได้ยี่สิบกว่าตัวเองพี่น้องถ้าว่าเป็นไส้เดือนใหญ่ครับอาจจะใส่ได้หลายหลังอยู่ครับ เอาเบ็ดมาหาสิบหลังครับผม ไม้ก็จะเป็นไม้นี่แหละครับ ไม้ให้หน้าข้างๆทางนี่แหละครับ ว่าที่ใส่แถวนี้ครับมันจะมีอยู่สองไฮนี่ครับแล้วก็ อาจจะไปใส่ทางถนทางทางพูนพี่น้องทางลงมาพุ่นน้ำมันลวดมาครับ แล้วก็จะใส่ไฮนี่จักหน่อย ก็ที่นาจิเบิดเบ็ดจุครับ ห้าสิบหลังครับ ใส่ใหญ่ๆกันไปพี่น้องมันบ่มีหม่องสีใส่ครับ น้ำก็กำลังใส่ดีๆนี่แหละพี่น้องเห็นบ่ครับ ไม้ก็สวยเติบอยู่พี่น้องบ่ได้เอาใส่เดือนมาลงจากเทียครับมีแต่เงียเขียด เดี๋ยวลองใส่เดือนบ้างพี่นี่มื้อนี้ครับ น่าที่โอเคนะพี่น้องนะ บ่ได้ใส่โดนแล้วครับใส่เดือนเอา ใส่เดือนมาลองเบิ่งพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ห้าโมงกว่าที่หกโมงแล้วครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนยามเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องอีกรอบนึงครับ มาพี่น้องมายามเบ็ดแล้วพี่น้อง ประมาณทุ่มกว่าๆเกือบสองทุ่มนี่แหละครับพี่น้อง อันนี้พยายามขังทางก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้นะเดี๋ยวอยู่ฟังพูดครับเดี๋ยวขับรถมอเตอร์ไซค์ไปครับ อ้าว หลังแรก หลังแรกเอาแล้ว ยังเหรอพี่น้อง ดึกดึกดึกอยู่ครับ นี่นี่นี่ นี่ นี่ไปยัง อึ๊บอุ้ยของของของ โอ้ปลาเข็งไงพี่น้อง ปาด อุ้ยปลาเข็งครับพี่น้องอู้ตัวใหญ่นะครับ อู้ด่ะ แม่ละแสนหมดแล้วพี่น้องเนี่ย ไม่ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ปาด สามนิ้วสี่นิ้วพุ่นนะครับครับเทียบใส่กันมั้งครับนี่ อุ้ย แก้วพี่น้องอู้ตัวใหญ่ครับแท้ อู้ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่มากพี่น้องอู้ยแก้วพี่น้อง โอเคครับผมขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้อง ไปไปกันต่อครับผม หลังนี้บ่ถือครับพี่น้อง เงียเบิด ขออนุญาตเปลี่ยนเงียแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปไปกันต่อครับผม เดือนหงายพี่น้อง เดือนหงายครับพี่น้องอุ้ย ปลาจะกินเบ็ดบ่พูดหรอพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันเนาะครับเนาะ หลังนี้เด้เป็นจังได้ทั้งนี้ อุ้ยถึงยังไง โอ้ถือปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาหมอปลาหมอ นี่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  กู้ตัวงามอยู่พี่น้อง ปลาหมอใหญ่ครับ พูดครับ แก้วพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ครับโอ้ตัวนี้ตัวหน่อยก็มหันครับมหันตัวใหญ่เลยครับ โอเคครับผมขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ ไปกันต่อครับผมพี่น้อง ใส่กันข้างทางนี่แหละครับหมองคนมาใส่นี่แหละ เบ็ดจมครับตัวนี้ อันนี้เบ็ดจมนะครับนี่ <coughs> โอ้ยทางกระสันนี่พี่น้อง ถึกปลาอย่างน้อ อุ้ยตาแดงๆปึ๊บไม่ปลาดุกสิพี่น้อง อุ้ยปลาดุกยี่หลีครับอุ้ยของยา อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง กดก้นครับ อึ๊บ โอ้ปลาดุกครับผม อึ๊บ นี่พี่น้อง เก๋ว โอ้ใส่งามๆเลยพี่น้อง ใส่สวยๆเลยโอ้เจ๋วเจ๋วพี่น้อง โอ้ถือดีแต่พี่น้องข้างทาง <laughs> โอเคครับผมขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ งามๆเลยครับ ไปกันต่อครับพี่น้องครับฟังนี่ดู <coughs> เอ้าหลังนี่ก็ถืออยู่แล้วพี่น้อง ไปยังไงอู้ปลาดุกพี่น้องปลาดุก มาครับ โอ้โห กินดีเต้กลางทางพี่น้องเอ้ย อุ้ยเจ๋วพี่น้องอึ๊บ อึ๊บ โอ้ยลุดลุดลุด นี่ นี่พี่น้อง ปลาดุกนาครับผม โอ้กำลังเสียบกำลังปนเสียบพี่น้องนี่ โอเคครับพี่น้องอุ้ย สองสามแต้มสี่แต้มแล้วพี่น้อง อยากเก็บด้วยพี่น้องเด้อ เขียวพี่น้อง ต่อครับพี่น้องมาฟังนี่เบื้องบาทเนี่ย ใส่บ่ได้ใส่ห่างกันเด้อครับ อุ้ยหลังนี้เฮียหลุด อันนี้เฮียหล่อนครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวจังมาเปลี่ยนครับเดี๋ยวเพิ่งหลังนี้ก่อน ดูหลังนี้ก่อน อุ้ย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 จ้าไอ้จ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยปลานิลพี่น้องปลานิล อุ้ยปลานิลตัวใหญ่เลยครับ ไม่ใส่เบ็ดผมหัวจะเคยถือปลานิลเทียนี่เทียแรกในชีวิตนี่แหละพี่น้อง เนาะครับ อุ้ยตัวใหญ่เลยพี่น้อง โอ้โห โอ้โห ถูกปลานิลเฉยเลยพี่น้อง ปาดตัวใหญ่แท้ กูด่ะพี่น้อง อุ้ยแก้วพี่น้องแก้ว เก็บเลยครับผม อุ้ย ชึบ แม่มึงพี่น้องครับ กูด่ะครับ โอ้ฝ่ามือเลยพี่น้อง กูด่ะครับ โอ้โหแก้วพี่น้อง โอ้ใส่เบียดมาหัวจะถึกปลานี้เสียแหลกในชีวิตครับผม นี่ครับโอ้น้ำรวดมาเป็นสีแล้วพี่น้อง มีทุกป่าเลยครับ โอ้มือนี่หมานครับพี่น้องหมาน สามสี่ห้าแต้มแล้วพี่น้อง โอเคครับผมขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ พี่น้องเดี๋ยวพาไปลุ้นในไหนากันครับผม นี่ครับ โอ้หันหมานครับไปข้างทางกับหมานอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นในไหนากันเนาะพี่น้อง ไปไปลุ้นในไหนากันครับผม ทีนี้ถังถือบ่พี่น้อง หลังแรกกัน โอ้เฮียหล่อนครับโอ้ขออนุญาตเปลี่ยนเฮียก่อนพี่น้องเดี๋ยวหลังไหนถึงอยู่ท้ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้หลังนี่จมครับพี่น้องจมดินพร้อมพี่น้อง ครับ เออ หลานมาตอนนกครับพี่น้องโอ้ยตอนนกไปหน้า มากับ ลุงเพิ่น มันรุ่นปลาตัวนี้ก่อนครับพี่น้อง ไปละ โอ้ปลาคอพี่น้องปลาคอ โอ้โหโอ้โหโอ้ ของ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  อืม นี่ใส่งามๆเลยพี่น้อง แก้ว โอ้ตัวอ้วนแต่พี่น้อง นี่พี่น้อง เต็มมือเลยครับโอ้ยแก้วพี่น้อง โอเคครับผมโอ้บ่ได้เอาเฮียเขียดมาลงกับเทียเอาเฮียขี่กระเดียนมากินดีตัวละพี่น้อง ครับงามๆเลยครับ โอเคครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องมือหนังนี่ครับ ต่อกันมาเลย จมมิดเลยพี่น้อง พูดนะครับ นี่ขั้นเบ็ดอ่ะ พูดพี่น้อง เออเฮ้ยดึงฝวดมาเดียวพี่น้อง ปลาคอครับพี่น้อง โอเคพี่น้องเก็บก่อนพี่น้อง อุ้ยผมว่ามันตัวใหญ่ดึงขักดึงเนี่ย ว่ามันตัวใหญ่ๆโอ้มันสิรุดเลยตัวนี้ โอ้หลุดพอดี โอเคครับพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืมเก็บเนาะ โอเคครับพี่น้องเก็บใส่ถุงก่อนครับ โอ้ยเก็บหลุดครับพี่น้อง โอเคครับผม พี่น้องหลังนี้ถือปลาดุกครับผม ถัดกันมาสองหลังครับพี่น้อง แล้วครับ แล้วครับ อุ๊บของเนี้ย นี่ อุ๊บ โอ้ยหลุด โอ้ยเอาอีกแล้ว นี่ใส่เก้าอีกแล้วผม ของหยาพี่น้องเมื่อครับ หลุดจ่อยพี่น้องโอ้เสียดายจังครับ อืม สิ่งดิ มักจังสีเลยพี่น้อง ของไปของมาหลุดจ่อย โอ้เสียดายเสียดายพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเฮียก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับพี่น้อง ยามเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง เบิดเฮียพอดีครับพี่น้องเฮียเบิดหลังสุดท้ายพอดีครับ ใส่เดือนเบิดเกี่ยงตับเลยครับพี่น้อง มาสรุปผลงานรอบแรกรอบเมื่อคืนกันเบื้องพี่น้อง อู้หมานครับพี่น้อง พวกครับ โอ้แก้วพี่น้องพวกครับ ปลาเข็งไง ปลาคอสองตัว ปลานิ่นไงตัวหนึ่งครับ พวกครับ ปลาดุก ปลาดุกสองโต ตัวหนึ่งครับ ปลาดุกสองปลาเข็ง ปลาคอโอ้ได้หลายพี่น้องพวกครับ แจ๋วพี่น้อง โอเคครับมื้อเดี๋ยวมื้อเสาร์มาพอกันไหมเนาะพี่น้องเนาะเฮียยามเบิดพอดีครับ เฮียใส่เดือนเบิดพอดีเลยครับ เดี๋ยวมาพอกันมื้อเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เราก็ไป อาบน้ำนอนเจอกันมื้อเสาร์ตีหานะครับเนาะ โอเคครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆครับผม ไปมาลุ้นเบ็ดกันแล้วบ่เนี่ยพี่น้อง ลุ้นเบ็ดรอบเช้ากันครับ เมื่อคืนนี่ก็หมานอยู่เด้อพี่น้องเนาะ หลายแต้มอยู่ครับเมื่อคืนนี่ ลุ้นตอนเช้ากันเบิ้ง หลังแรกก็เฮียเบิด ฟ้ากำลังแจ้งครับพี่น้องตีหาก็กลัวครับผม เอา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  หลังนี้มียังนี่ ดึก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 อยู่ครับพี่น้อง อุ้ยปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุกของไม่ อย่าหลุดเด้อ โอ้ โอ้ของใหม่ของใหม่พี่น้อง โอ้ยของเคลียร์ ครับ ของใหม่ไว้ ปึ๊บ โอ้เคลียร์นี่ ดึงบ่ขาดซะด้วย ปึ๊บ โอ้มัดไว้เลยตัวนี้ ดึงบ่ขาด เอ้า ขาดวะ เออ ตดหมาตัวนี้ โอ้แต้มแรกมาแล้วครับผม ปลาดุก โอ้ใส่กำลังมึนด้วยพี่น้อง นี่โอ้ยเก๋วพี่น้องแต้มแรกมาแล้วครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเก็บเด้อครับเด้อ ตะเวนกำลังขึ้นพี่น้อง กำลังแจ้งเลยครับ อากาศยามเช้า ดีๆครับพี่น้อง จะได้อีกสักเฟรมบ่น้อ อันนี้หกหกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย โอ้ยถือปลาดุกพี่น้อง โอ้ยวานบ่ถือ โอ้ยถือปลาดุกตายจ้อยพี่น้อง โอ้ยเสียดายแท้พี่น้อง โอ้ยถือตัวหรอวะเนี่ย โอ้มันบ่ถือไหมบ่ดิ้น <coughs> โอ้ตัวงามซะด้วยพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยงามงามงามพี่น้อง โอ้ โอ้ตายตัวโดนแล้วพี่น้องนะ โอเคครับพี่น้องขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ หญ้ามันหลายเสร็จแล้วพี่น้องมันบาด ตัวบาดเบิดเลย โอเคพี่น้องสองแต้มครับผมตอนเช้า ทางนี้ถึกปลาดุกหน่อยอีกแล้วพี่น้อง ครับ ปลาดุกน้อย อุ้ยได้หลายตัวแล้วเนี่ยปลาดุกนี่คือถึกดีแต่ อุ้ย ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ ปลาดุกน้อย อันตรายตัวนี้พี่น้อง เงี้ยงแหลม โอ้ยถือปลาดุกแล้วก็เงียบเลยพี่น้อง เงียบเลยเงียบเลย มีห้อยกินอยู่ครับแต่ว่ามันหลุด ขาดหลังนึงครับพี่น้องเม็ดขาด จักมันปลาอย่างนี่มันปลาไหล ถ้าบ่อยู่เบ็ดหรอกครับ มีแต่ห้อยดึง ถ้าหังบ่อยู่เบ็ด น้ำหลวดมันแช่อยู่นี่พี่น้อง นะครับ เนี่ยครับมันก็ของอยู่จังสิล่ะ แล้วเขาบ่อยู่ หลุดคือเก่า อากาศยามเช้าครับพี่น้อง ปึ๊บ เบิดแล้วครับเบ็ด ที่บริไทยพี่น้องครบทุกหลังเนาะครับเนาะ ใช่เฉพาะหลังที่มันถือนะครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอเค ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะสำหรับการติดตามรับชมครับบรรจง Family ครับผม ครับพี่น้องหาอยู่หากินเป็นประจำนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับ ที่ให้การสนับสนุนมาตลอดนะครับเนาะขอบคุณจากใจครับผม หวังว่า จะได้รับการสนับสนุนต่อไปนะพี่น้องเนาะ สำหรับคนว่าท่านติดตามกดให้น้ำแน่เด้อพี่น้องกดเป็นกำลังใจให้บรรจง Family น้ำแน่ครับ วิธีหาอยู่หากินบ้านบ้านห้องแบบนี้แหละครับ ถือกะ ถือบ่ถือกะ เอาไหมพี่น้อง โอเคพี่น้อง น้ำสอกอะบ่ได้หลายถ้ามาขึ้นหรอกครับมาขึ้นได้หลายอยู่ครับ โอ้ปลาดุกสามตัวพี่น้อง กำลังมึนนี่แหละ <laughs> ดุกหน่อย มาได้ลาบเยอะพี่น้อง โอเคย้ำเสาครับ ปลาดุกสามตัวครับพี่น้องปลาคอน้อย อันนี้อีปูกินมันครับนี่ หางดาดแล้ว โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะสำหรับการติดตามรับชมครับเป็นตรง Family เนาะครับเนาะ มักกะไลถึงใจกระแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ